สวัสดีค่ะนักเรียนคะ มาพบกับคุณครูลภัสรดาวิวิศน์นะคะ เคยเห็นคุณครูแล้วใช่ไหมคะ คุณครูชื่อคุณครูต้อมนะคะ วันนี้จะมาสอนนักเรียนผ่านการสอนแบบออนไลน์นะคะ คุณครูก็เลยต้องทำคลิปการสอนขึ้นมา เนื่องจากสถานการณ์โควิด ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ การเรียนรู้เราก็สามารถเรียนรู้ได้นะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจดูคลิปของคุณครูนะคะ แล้วนักเรียนก็จะทำแบบฝึกในหนังสือเรียนที่นักเรียนซื้อไปได้ค่ะ ไม่ให้เสียเวลาเราไปกันเลยนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนใน Lesson 1 นะคะ ในบทที่ 1 นั้นจะให้นักเรียนมีความรู้เกี่ยวกับคำนามนับได้หรือ countable noun กับ uncountable noun นะคะ countable noun เนี่ยคือนามนับได้ ที่นักเรียนเนี่ยได้เรียนมาบ้างแล้ว ตอนนี้คุณครูจะทบทวนก่อนนะคะ ส่วน uncountable noun กับคือนามนับไม่ได้ เช่นพวกนม น้ำ น้ำผลไม้ หรือโซดา เนื้อหมู พวกนี้จริงๆนักเรียนได้เรียนมาบ้างแล้วนะคะ ในตอนเรียนอยู่ชั้นป .4 ทีนี้ก็จะเป็นการทบทวนและนำไปแต่งประโยคนะคะ ไม่ยากเลยนะคะค่ะ countable noun เราพูดถึง countable noun ก่อนนะคะคำนามนับได้นั้นมีคุณสมบัติอยู่หนึ่งอย่างนะคะ คือถ้ามีจำนวนแค่หนึ่งจะมี a หรือ an นำหน้า ถ้ามีมากกว่าหนึ่งจะต้องเติม s นะคะ ทีนี้อย่างภาพที่ครูมาภาพแรกนี้เป็นเลมอนนะคะ เลมอนเนี่ยมีผลเดียวคำว่าเลมอนนะคะ คือมะนาวชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งคนไทยจะไม่ค่อยได้คุ้นเคยนักนะคะ แต่เราใช้คำว่าเลมอนเรียกมะนาวสีเหลืองอันนี้ค่ะ มีผลเดียวและขึ้นต้นเป็นพยัญชนะไม่ใช่สระนะคะ ถ้าเป็นขึ้นต้นสระที่เป็นคำอักษร a e i o u เนี่ยจะต้องใช้ an นะคะ ในนี้จึงเป็นมะนาวผลเดียวจึงเป็น a lemon และถ้ามีสองผล เราจะพูดว่า two lemons lemon มีสองผลต้องเติม s นะคะ นามนับได้ที่มีจำนวนมากกว่า 1 ต้องเติม s หรือ es นะคะภาพต่อไปนะคะ ภาพนี้เป็นไข่ครูยกตัวอย่างคำว่าไข่ ไข่นักเรียนรู้แล้วตั้งแต่ป .1 แล้วคือคำว่า egg แต่มันแตกต่างตรงที่คำว่า egg เนี่ยมันขึ้นต้นด้วย e e เป็นอะไรคะ a e i o u เป็นสระค่ะ ถ้าอักษรตัวแรกของคำนามนับได้เป็นสระ เวลามีจำนวนแค่หนึ่งต้องใช้ an นำหน้านะคะ an egg แปลว่าไข่หนึ่งฟองนะคะคำที่ขึ้นต้นด้วยสระมีหลายคำนะคะ ที่นักเรียนอาจจะลองนึกดูนะคะ an ant มดหนึ่งตัว an umbrella ร่มหนึ่งคันนะคะ an ox วัวหนึ่งตัวแบบนี้เป็นต้น นึกออกแล้วใช่ไหมคะ และถ้ามีมากกว่าหนึ่งนะคะ ในที่นี้ไข่ลองนับดู one two three four five six seven eight nine ten นะมีไข่10ฟอง ไข่10ฟองเราก็เอาคำว่า ten มาวางข้างหน้าคำว่า eggs และเติม s ด้วยนะคะ อ่านว่า 10 eggs อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ countable noun นามนับได้ในที่นี้ครูยกตัวอย่างคำว่าส้ม เพราะคำว่าส้มนั้นขึ้นต้นอักษรตัวแรกด้วยตัว O ค่ะ ตัว O เป็นพยัญชนะหรือสระคะ ลองคิดสิคะ เป็นสระค่ะ เมื่อมีส้มหนึ่งผล ถ้าตัวอักษรตัวแรกของคำนามนับได้เป็นสระต้องใช้ an นำหน้านะคะ ไม่ใช้ a นะคะออกเสียงตามคุณครู an orange an orange และถ้ามีส้มมากมาย ส้มหลายผลอย่างในภาพนี้ คุณครูก็จะเติม s ที่คำว่า orange และอ่านว่า oranges คำว่า orange เมื่อมีหลายผลเติม s เราจะอ่านอีกแบบหนึ่งนะคะว่า oranges oranges อ่านตามนะคะ oranges คำครูคำว่า many มาขยาย oranges แปลว่าส้มมากมาย อ่านว่า many oranges ไปต่อเลยนะคะ ค่ะ เราจะเข้าสู่ Unit 1 แล้วนะคะ ใน Unit นี้จะมีคำศัพท์ใหม่ๆ ที่นักเรียนจะต้องรู้พร้อมกับการแต่งประโยคว่ามีหรือไม่มี ภาพแรกนะคะ เป็นภาพถั่วฝักยาวใช่ไหมคะ ถั่วฝักยาวคือคำว่า cowpeas cowpeas C O W P E A นะคะ นี่มีหลายฝัก มันเป็นนามนับได้ต้องเติม s อ่านตามนะคะ cowpeas cowpeas คราวนี้ครูจะมาแต่งประโยคนะคะ ว่ามีถั่วฝักยาวอยู่บางส่วน เราจะขึ้นต้นคำว่ามีคำว่ามีก็คือ there are ค่ะ There are แปลว่ามี และคำว่าบางส่วนที่มาขยาย cowpea คือคำว่า some นะคะ ประโยคบอกเล่าเราจะใช้ some นะคะ แปลว่าบางส่วน ประโยคนี้จะพูดว่า มีถั่วฝักยาวอยู่บางส่วนนะคะคำว่าบางส่วนคือคำว่า some อ่านตามนะคะ There are some cowpeas อ่านตามแล้วนักเรียนจะได้เรื่องการพูดด้วยนะคะ ได้ฝึกการออกเสียงภาษาอังกฤษด้วย There are แปลว่ามีนะคะสำหรับบอกจำนวนสิ่งของที่มีมากกว่าหนึ่งนะคะ หรือมีบางส่วนแต่ไม่รู้เท่าไหร่ แต่รู้ว่ามากกว่าหนึ่งนะคะใช้ there are ขึ้นต้นสำหรับนามนับได้เท่านั้นนะคะ ที่ใช้ there are ได้ ถ้าไม่มีล่ะ ถ้าไม่มีเราเติม not หลัง are นั่นเอง อ่านว่า there are not เมื่อเป็นประโยคปฏิเสธมันมี not อย่างนี้ ต้องใช้ any นะคะคำว่าบางส่วนจะเปลี่ยนจาก some เป็น any There are not any cowpeas ออกเสียงตามสิคะ There are not any cowpeas และรูปย่อของ are not ครูทบทวนให้นะคะคือ aren't. There aren't any cowpeas. There aren't any cowpeas แปลว่าไม่มีถั่วฝักยาวอยู่บ้างเลย อย่าลืมนะคะ ถ้าเป็นปฏิเสธคำว่าบ้างหรือบางส่วนคือ any แต่ถ้าเป็นประโยคบอกเล่าบ้างหรือบางส่วนคือ some ค่ะ เดี๋ยวดูสไลด์ต่อไปก็จะเข้าใจยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไปเป็นมะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศภาษาอังกฤษว่า tomatoes tomatoes คำว่า tomatoes เนี่ยนะคะ เป็นนามนับได้ T O M A T O มันลงท้ายด้วย o นะคะ เวลาจะเติม s เราจะเติม es นะคะ เพราะลงท้ายด้วย o อยู่ในกฎการเติม s และ es ซึ่งนักเรียนได้เรียนมาแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาแต่งประโยคว่ามีมะเขือเทศอยู่บางส่วนนะถ้าใครเข้าใจสไลด์เมื่อสักครู่นี้จะตอบได้เลยว่า ขึ้นต้นว่าคำว่ามีว่าอะไรคะ There are ค่ะ There are นะคะ แปลว่ามี some tomatoes. There are some tomatoes อย่าลืมนะคะ ถ้าเป็น are ต้องเป็น some นะคะ There are แปลว่ามีมะเขือเทศอยู่บางส่วนนะคะ บางส่วนคือ some อันนี้คือประโยคบอกเล่าใช้ some นะคะ There are some tomatoes และถ้าไม่มีก็คือเอา not นี่เป็นรูปเต็มนะคะ There are not any tomatoes อย่าลืม any นะคะ any จะอยู่กับประโยคปฏิเสธค่ะ หรือคุณครูจะย่อ there are not เป็น aren't นะคะ aren't there aren't any tomatoes ไหนมาดูซิ aren't ย่อแล้วเขียนยังไงเนี่ย A R E N นะคะมีคอมมาแล้วก็ตัว t นะคะ There aren't any tomatoes แปลว่าไม่มีมะเขือเทศอยู่บ้างเลยนะคะ ให้คุ้นนะคะ are not ย่อแล้วอ่านว่า aren't นะคะ มีคือ there are ไม่มีคือ there aren't และต้องใช้ any นะคะ ต่อไปยังอยู่ที่นามนับได้อยู่นะคะ คือรูปอะไรคะนี่ กุ้งแห้ง กุ้งแห้งภาษาอังกฤษเรียกว่า dry shrimps dry shrimps ถือเป็นนามนับได้ต้องเติม s นะคะ เพราะกุ้งแห้งไม่ได้มีตัวเดียว dry shrimps อีกครั้งสิคะ dry shrimps นะคะ และเมื่อมันเป็นพหูพจน์เนี่ย เราจะบอกว่ามีกุ้งแห้งอยู่บางส่วน ถึงสไลด์นี้นักเรียนจะพูดได้เลยตามครูเลยนะคะว่า There are some dry shrimps. There are some dry shrimps. มีกุ้งแห้งอยู่บางส่วนนะคะ และถ้าไม่มีล่ะคะ ปฏิเสธจะพูดว่า there aren't คุณครูไม่พูด there are not แล้วนะคะ are not ย่อมาแล้วเหลือ aren't ฝรั่งจะนิยมรูปย่อมากกว่ารูปเต็มนะคะ There aren't any dry shrimps แปลว่าไม่มีกุ้งแห้งอยู่บ้างเลย อย่าลืมเมื่อเป็น aren't ต้องใช้ any นะ aren't ต้องใช้ any นะคะ ใช้ some ไม่ได้นะคะ There aren't any ถ้าเป็น there are จะเป็น some ค่ะ มาถึงไข่หลายฟองและ eggs eggs แต่งว่ามีไข่อยู่บางส่วนว่า There are some eggs. There are some eggs. และถ้าจะบอกว่าไม่มีไข่อยู่บ้างเลยล่ะคะ เราก็จะพูดว่า There aren't any eggs. There aren't any eggs. ไม่มีไข่อยู่บ้างเลย ย้ำนะคะ aren't ต้องใช้ any ถ้า are จะเป็น some นะคะ ตรงนี้พอจะมองเห็นแล้วใช่ไหมคะ ใครที่ยังไม่ค่อยเข้าใจก็สามารถรีวายย้อนกลับไปดูตอนต้นได้นะคะ อย่าเพิ่งสับสนนะคะ ต่อมาลูกนี้เมื่อกี้สอนไปละ อะไรคะเนี่ย lemons lemons อันนี้หลายผลเลยนะคะแต่งประโยคว่ามีเลมอนอยู่บางส่วน แต่งได้ว่า There are some lemons. There are some lemons. มีเลมอนอยู่บางส่วน และถ้าไม่มีล่ะคะ เป็นปฏิเสธว่า There aren't any lemons. There aren't any lemons. ไม่มีเลมอนอยู่บ้างเลยนะคะยังขอย้ำนักเรียนเหมือนเดิมคือ aren't ต้องใช้กับ any นะคะ แปลว่าไม่มีจะไม่ใช้ some นะคะ แต่ถ้าเป็น are ใช้กับ some ค่ะ ต่อไปตัวนี้ก็สอนไปแล้วนะคะ oranges นั่นเอง ส้มหลายผลนะคะอ่ะไปไวขึ้นแล้วนะ มีส้มอยู่บางส่วนจะแต่งประโยคได้ว่า There are some oranges. อ่านอีกครั้งนะคะ There are some oranges. นะคะ มีส้มอยู่บางส่วน และถ้าไม่มีล่ะคะ พูดได้เลยว่า There aren't any oranges. พูดตามครูค่ะ There aren't any oranges. ไม่มีส้มอยู่บ้างเลยนะคะ ตรงนี้นักเรียนคงจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นเรื่องการใช้ there are some กับ there aren't any ต่อไปภาพนี้นะคะ เป็นศัพท์ใหม่ของนักเรียนนะคะคำว่าพริก ภาษาอังกฤษเรียกว่า chilies chilies C H I L L I ลงท้ายที่ I เติมเวลามีหลายเม็ดก็เติม es นะคะ chilies จะตอบว่ามีพริกอยู่บางส่วนนะคะ เราจะพูดว่า There are some chilies. There are some chilies. และถ้าไม่มีล่ะคะ ถ้าไม่มีก็ต้อง There aren't any chilies. There aren't any chilies. ไม่มีพริกอยู่บ้างเลย There aren't คือไม่มี There are คือมีนะคะ ต่อไปศัพท์ตัวนี้ชอบทานกันไหมคะ Papayas papayas มะละกอค่ะ มันมีหลายผลก็เลยต้องเติม s นะคะ อ้าว นักเรียนแต่งสิคะ มีมะละกออยู่บางส่วน จะพูดได้ว่า There are some papayas. There are some papayas. เราเอา there are ขึ้นต้นเพราะมันแปลว่ามีมะละกออยู่บางส่วนนะคะ และถ้าไม่มีก็คือ There aren't any papayas. There aren't any papaya. ไม่มีมะละกออยู่บ้างเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ไม่มีคือ there aren't ต้องเป็น any ต่อไปเห็นฉากเปลี่ยนสีแล้วนะคะ ขอพูดถึงนามนับไม่ได้บ้าง เมื่อสักครู่นี้เป็นนามนับได้ไปแล้ว นามนับไม่ได้ จะต้องนับเป็นกิโล นับเป็นชิ้น นับเป็นขวด นับเป็นถ้วยอย่างเงี้ย นับเป็นแก้วอย่างเงี้ยนะคะ ในนี้ยกตัวอย่างภาพที่หนึ่งนะคะ คือแฮม ชอบทานไหมล่ะคะแฮม แฮมเป็นนามนับไม่ได้นะคะ นามนับไม่ได้จะแต่งประโยคง่ายกว่านามนับได้ค่ะ เพราะจะขึ้นต้นว่า there is ไม่มีวันใช้ there are เด็ดขาดนะคะ ต้องเป็น there is เท่านั้นนะ ต้องเป็น is เท่านั้นที่ใช้กับนามนับไม่ได้ แปลว่ามีเหมือนเดิม มีแฮมอยู่บางส่วนค่ะ เหมือนเดิมค่ะ และถ้าไม่มีก็คือ there is not any ham. There is not any ham นี่เป็นรูปเต็มคือ is not รูปย่อคือ isn't. There isn't any ham. There isn't any ham แปลว่าไม่มีแฮมอยู่บ้างเลย เป็นไงคะง่ายกว่านะคะ ง่ายกว่าใช้ there is หรือ there isn't อย่างเดียวเท่านั้น ต่อไปภาพนี้หิวกันไหม Chicken ออกเสียงตามครูค่ะ chicken ไหนสะกดซิมีตัวอะไรบ้าง C H I C K E N chicken แปลว่า ไก่นะคะ ไก่น่าทานมากเลย จะบอกว่ามีไก่อยู่บางส่วน ไก่นี่เป็นนามนับไม่ได้ ต้องใช้ there is ค่ะนะ There is some chicken แปลว่ามีไก่อยู่บางส่วน และถ้าเราจะบอกปฏิเสธว่าไม่มีไก่อยู่บ้างเลยก็คือ there is not any chicken หรือ there isn't any chicken การเขียน there isn't เขียนให้ถูกนะคะ is เอา n มาติดนะคะ ไม่มีไก่อยู่บ้างเลย ต่อนะคะ ต่อไป รู้จักอันนี้นะคะ yogurt yogurt นะคะ yogurt เขียนอย่างนี้ค่ะ Y O G U R T ชอบทานกันนะคะ มีประโยชน์มากเลยนะคะ yogurt ถ้าเราจะบอกว่ามีโยเกิร์ตอยู่บางส่วนคือ there is some yogurt. There is some yogurt และถ้าไม่มีคือ There isn't any yogurt. There isn't any yogurt แปลว่า ไม่มีโยเกิร์ตอยู่บ้างเลยค่ะ ต่อมานะคะ ภาพนี้นะคะ ภาพนี้คืออะไรคะ milk milk นมนะคะ เป็นนามนับไม่ได้นะคะ เวลานับต้องนับเป็นแก้วเป็นขวดอะไรพวกนี้นะคะ ถ้าเราจะบอกว่ามีนมอยู่บางส่วนจะพูดว่า there is some milk นามนับไม่ได้นี่ง่ายนะคะ ใช้ there is แปลว่ามีนะคะ อย่าลืมนะคะ ใช้ there are ไม่ได้เด็ดขาด มีนมอยู่บางส่วน และถ้าไม่มีก็คือ there isn't any milk there isn't any milk ไม่มีนมอยู่บ้างเลยนะคะ ต่อไปเป็นน้ำผลไม้นะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า juice juice ถ้าเราจะบอกว่ามีน้ำผลไม้อยู่บางส่วนคือ there is some juice there is some juice some อยู่ในประโยคบอกเล่านะคะ มีน้ำผลไม้อยู่บางส่วน และถ้าไม่มีเป็นปฏิเสธก็จะบอกว่า there isn't any juice there isn't any juice ไม่มีน้ำผลไม้อยู่บ้างเลยนะคะ there isn't แปลว่าไม่มีนะคะ ใช้กับนามนับไม่ได้ ต้องตามด้วย any นะคะ ต่อไปภาพนี้นึกออกหรือยังคะคืออะไร แน่นอนเรียกว่า soda soda นะคะ เป็นนามนับไม่ได้ค่ะ ต้องนับเป็นแก้ว นับเป็นขวดนะคะ นับเป็นกระป๋องนะคะ ถ้าเราจะบอกว่ามีโซดาอยู่บางส่วนก็คือ there is some soda there is some soda และถ้าไม่มีก็จะบอกว่า there isn't any soda there isn't any soda ขอทวนอีกครั้งนะว่าประโยคบอกเล่าที่ว่ามีเนี่ยใช้ some นะคะ มีบางส่วนค่ะ และถ้าไม่มีนะคะ จะใช้ there isn't ที่แปลว่าไม่มีและตามด้วย any ค่ะ ห้ามใช้ some ในประโยคปฏิเสธ isn't ไม่ได้นะคะ ต่อไปเห็นแล้วหิวไหมนะคะ อันนี้คือ bacon ครูรู้นะนักเรียนชอบทานมากเลยเบคอนนะคะ อร่อยมากจริงๆนะคะถ้าเราจะบอกว่ามีเบคอนอยู่บางส่วนก็คือ there is some bacon there is some bacon และถ้าไม่มีก็คือ there isn't any bacon there isn't any bacon ต่อไปนะคะ จะเป็นหมูเนื้อหมูนะคะ เนื้อหมูเนี่ยเราจะไม่เรียกว่า pig นะคะ pig คือหมูอุดๆที่ร้องได้มีชีวิตอยู่ แต่ถ้าเราจะนำมาทำอาหาร เราจะเรียกหมูที่เป็นเนื้อหมูอย่างนี้ว่า pork pork นะคะ ไหนลองบอกครูซิว่า มีหมูอยู่บางส่วนจะพูดว่าอย่างไรคะ There is some pork ค่ะเก่งมากนะคะ There is some pork มีเนื้อหมูอยู่บางส่วน แล้วถ้าไม่มีล่ะคะ ถ้าไม่มีก็ there isn't any pork there isn't any pork ไม่มีเนื้อหมูอยู่บ้างเลย ถึงสไลด์นี้แล้ว นักเรียนพอจะเข้าใจวิธีการแต่งประโยคด้วย there is there are กันแล้วใช่ไหมคะ และรู้จักคำว่า some และ any แล้วนะคะ some ก็คือบางส่วนใช้กับประโยคบอกเล่า any แปลว่าบางส่วนใช้กับประโยคปฏิเสธค่ะ คราวนี้นักเรียนหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะ Express English และเปิดหน้าที่ 3 นะคะ เปิดหน้าที่ 3 คุณครูจะให้นักเรียนแต่งประโยคลงสมุดนะคะ นักเรียนเลือกสมุดปกแข็งมา1เล่ม และเขียนชื่อเรียบร้อย นะคะ แล้วก็เขียนว่าวิชาแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษหรือ English Workbook ก็ได้นะคะ จะมีรูปภาพอยู่เห็นไหมคะ ในรูปนี้ นะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะที่นักเรียนจะต้องเอาไปแต่งประโยคลงสมุดทั้งหมด 12 ข้อนะคะ 12 ข้อตรงนี้นะคะ นักเรียนก็ดูว่าถ้ามันมีกากบาทเนี่ยนะคะ ก็คือ กากบาทนี่ก็คือให้นักเรียนแต่งเป็นปฏิเสธนะคะ อย่างเนี้ย ยกตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่างอย่างภาพนี้นะคะครูสแกนมาเป็นโยเกิร์ตนะคะ เป็นโยเกิร์ตเราก็จะบอกว่ามีโยเกิร์ตอยู่บางส่วนนะคะ เราจะต้องแต่งว่ายังไงจำได้ไหมโยเกิร์ตเป็นนามนับได้หรือนับไม่ได้ แน่นอนนับไม่ได้ต้องใช้ There is some yogurt นะคะ แล้วรูปนี้มีกากบาทมีหรือไม่มีคะ ไม่มี ไม่มีใช้ there is หรือ there isn't there ไม่มีนมอยู่บ้างเลยใช้ there isn't any milk แต่งแบบนี้ลงในสมุดทั้งหมด 12 ข้อนะคะ ให้เวลาทำค่อยๆทำไปนะคะ ถ้าทำไม่เข้าใจก็ย้อนดูคลิปของคุณครูอีกครั้งหนึ่ง ทำเป็นคลิปดูได้หลายรอบนะคะนักเรียนค่ะ และวันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อนนะคะ และพบกับคลิปหน้าที่จะมาสอนในบทต่อไป หวังว่านักเรียนจะทำแบบฝึกหัดของครูหน้า 3 ลงสมุดทุกคนนะคะ และก็คุณครูจะตรวจตอนที่เราเจอกันที่โรงเรียนนะคะ ขอตรวจงานชิ้นที่ 1 ในหน้าที่ 3 ลงสมุดนะคะ Goodbye, see you again next time.